ไปดูกันที่จังหวัดยะลากันบ้างนะคะ เช่นเดียวกันก็มีการคุมเข้มเรื่องของราคาสินค้าเนื่องจากว่าใกล้เข้าสู่ช่วงเทศกาลตรุษจีนนะคะ ขณะที่ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดก็มีการร่วมกับพาณิชย์จังหวัดค่ะลุยตรวจตลาดสดนะคะ โดยเฉพาะเน้นเรื่องของราคาหมูและก็ไก่ที่จำหน่ายค่ะ โดยนายพิรมนินทยาค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดยะลานะคะ พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัด แล้วก็พาณิชย์จังหวัดรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ ลงพื้นที่ตรวจสอบราคาสินค้าอาหารต่างๆ ทั้งไก่สด ไข่ไก่ โดยเฉพาะเนื้อหมูสด ในบริเวณตลาดสดพิมลชัยในเขตเทศบาลนครยะลาค่ะ เพื่อดูเรื่องของการขายที่อาจจะมีราคาสูงเกินกว่าความเป็นจริง แล้วก็เป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคในช่วงการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า แล้วก็วิกฤตเรื่องของราคาหมูที่แพง ซึ่งจากการลงพื้นที่ตรวจสอบนะคะพบว่าเนื้อหมูไก่สดไข่ไก่และก็สินค้าอื่นๆยังขายตามราคาที่กำหนด ผู้ประกอบการร้านค้าก็ต่างให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี และก็มีการติดป้ายแสดงราคาสินค้าต่างๆอย่างเรียบร้อย โดยทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะบอกว่าการนำคณะไปตรวจเยี่ยมให้กำลังใจพ่อค้าแม่ค้ารวมไปถึงการไปดูราคาสินค้าต่างๆ ก็เป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคหลังจากทราบข่าวมาว่าราคาเนื้อหมูที่จำหน่ายในท้องตลาดทั่วไปสูงมากนะคะ เป็นกิโลกรัมละ สองร้อย กว่าบาท ซึ่งจริงๆแล้วบอกว่าจังหวัดยะลาตอนนี้เนี่ยหมูเนื้อแดงนะคะขายอยู่ที่แค่กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ขณะที่หมูสามชั้นนะคะขายอยู่ที่กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท หมูปลอดสารพิษก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งพ่อค้าแม่ค้าเองก็บอกว่าพอใจค่ะ ส่วนกำลังซื้อก็อาจจะน้อยลงบ้าง แต่ปัจจุบันก็เริ่มเข้าสู่ภาวะปกติ ผู้ค้าหมูก็มีรายได้เพิ่มขึ้น เนื่องจากว่ารัฐบาลก็เข้ามาช่วยเหลือมาตรการต่างๆ ขณะที่ทางด้านของเขียงหมูนะคะ หรือว่าร้านขายหมูบอกค่ะว่าหากจะประเมินเรื่องของราคาขายนะคะ เนื้อหมูจากทั่วประเทศ ภาพรวมได้บอกว่าหมูที่จังหวัดยะลาน่าจะเป็นจังหวัดที่มีราคาหมูถูกที่สุด ถูกกว่าจังหวัดอื่นๆค่ะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยพบว่าหมูเนี่ยนะคะที่ ขายอยู่ในเขียงที่นี่เนี่ยก็บอกว่ายอดขายอาจจะลดลงไปบ้างค่ะ เนื่องจากว่ากำลังซื้อของพี่น้องประชาชนลดน้อยลงค่ะ ที่สำคัญนะคะประชาชนก็หันไปบริโภคอาหารอย่างอื่นนะคะเพิ่มมากขึ้น ประกอบกับค่าแรงนะคะหรือว่าค่าจ้างที่มีอยู่เนี่ยก็อาจจะไม่นะคะสอดคล้องกับราคาสินค้าและบริการที่ปรับตัวสูงขึ้นนอกจากนี้นะคะทางด้านของจังหวัดและก็พาณิชย์จังหวัดก็ฝากขอความร่วมมือผู้ประกอบการนะคะว่าให้ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติว่าด้วยราคาสินค้าและบริการค่ะ นั่นก็คือการจะต้องปิดป้ายแสดงราคาสินค้าอย่างชัดเจน ห้ามฉวยโอกาสปรับขึ้นราคาสินค้าหรือว่าจำหน่ายสินค้าในราคาสูงเกินกว่าความเป็นจริง หากฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามจะมีโทษตามกฎหมาย รวมไปถึงประชาชนเองนะคะก็สามารถแจ้งเบาะแสหากพบเห็นว่าร้านไหนไม่ติดป้ายแสดงราคาสินค้าอย่างชัดเจน แจ้งได้เลยที่พาณิชย์จังหวัดหรือว่ากรมการค้าภายในจังหวัดนะคะ ร้านค้าก็จะถือว่ามีความผิดด้วยค่ะ